คุณเคยสงสัยไหมว่ามหาเศรษฐีที่ซ่อนตัวเป็นคนจนจะทำอย่างไร เพื่อทดสอบความใจดีของคนรอบตัว และความลับของหลานสาวที่ถูกลืมจะเปลี่ยนชีวิตชุมชนได้อย่างไรเรื่องราวนี้เต็มไปด้วยบทเรียนชีวิต ความอบอุ่นและความประทับใจที่จะทำให้คุณยิ้มและซาบซึ้งใจไปพร้อมๆกันคุณตาผู้มั่งคั่งคนหนึ่งอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ใจกลางเมือง ทุกคนในเมืองรู้จักเขาในฐานะมหาเศรษฐีใจดี แต่แทบไม่มีใครรู้จักชีวิตจริงๆของเขาในฐานะคนธรรมดา วันหนึ่งคุณตาตัดสินใจว่าเขาจะทดสอบความใจดีของผู้คนรอบตัวด้วยการปลอมตัวเป็นชายชราผู้ยากจน สวมเสื้อผ้าเก่าๆรองเท้าขาดดและถือไม้เท้าเก่าเดินไปตามถนนเขาเริ่มจากตลาดเล็กๆใกล้บ้าน ที่นี่มีพ่อค้าแม่ค้าและคนเดินถนนมากมายคุณตายิ้มให้คนที่ผ่านไปมาและทักทายด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แต่หลายคนเพียงมองผ่านและหัวเราะเยาะเขาไม่โกรธเพราะตั้งใจมาสังเกตว่าคุณจะปฏิบัติต่อเขาอย่างไรขณะที่คุณตากำลังนั่งทับบนม้านั่งไม้ มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาพูดทักทายและยื่นน้ำกับขนมให้โดยไม่ลังเลคุณตาประทับใจมาก แต่ก็ยังไม่ใช่จุดสูงสุดของการทดสอบต่อมาคุณตาไปที่ร้านอาหารเล็กๆและขอข้าวสักจานพนักงานมองเขาแบบไม่พอใจ เหมือนเขาเป็นภาระแต่มีหญิงสาวคนหนึ่งยิ้มและให้บริการเขาอย่างสุภาพและใจดีคุณตาเริ่มสังเกตว่า ความใจดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะหรือรูปลักษณ์ระหว่างที่เขากำลังเดินกลับบ้านคุณตานึกถึงหลานสาวคนหนึ่งที่หายไปหลายปี เธอเป็นเด็กสาวที่ใจดีและฉลาดแต่หลังจากเกิดเหตุการณ์บางอย่างเธอก็หายตัวไปจากชีวิตของครอบครัว คุณตารู้สึกว่าการทดสอบนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของคนรอบตัว แต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความรักและความห่วงใยต่อมา คุณตาไปที่ร้านอาหารเล็กๆและขอข้าวสักจานพนักงานมองเขาแบบไม่พอใจเหมือนเขาเป็นภาระ แต่มีหญิงสาวคนหนึ่งยิ้มและให้บริการเขาอย่างสุภาพและใจดีคุณตาเริ่มสังเกตว่าความใจดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะหรือรูปลักษณ์ระหว่างที่เขากำลังเดินกลับบ้าน คุณตานึกถึงหลานสาวคนหนึ่งที่หายไปหลายปีเธอเป็นเด็กสาวที่ใจดีและฉลาดแต่หลังจากเกิดเหตุการณ์บางอย่าง เธอก็หายตัวไปจากชีวิตของครอบครัว คุณตารู้สึกว่าการทดสอบนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของคนรอบตัว แต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความรักและความห่วงใยคืนหนึ่งคุณตาเดินเข้าไปในสวนสาธารณะที่เงียบสงบ เขานั่งลงบนม้านั่งไม้เก่าและสังเกตคนที่เดินผ่านไปมามีเด็กหญิงคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่มุมสวน คุณตาเดินเข้าไปใกล้และถามว่าเธอเป็นอะไรเด็กหญิงเล่าเรื่องราวความลำบากของเธอ และว่ากำลังตามหาหลานสาวของเขา คุณตารู้สึกใจเต้นแรงและตัดสินใจที่จะช่วยค้นหา หลานสาวของเขาเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนเหมือนเธอเขาจึงเริ่มออกตามหาทีละคนถามข่าว และสังเกตว่าความใจดีของผู้คนรอบตัวสามารถนำเขาไปสู่ความจริงได้อย่างไรคุณตาพบว่าความใจดีและความกรุณาของคนทั่วไปเป็นเหมือนแสงสว่างนำทาง เขาเห็นรอยยิ้มและน้ำใจที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนและเริ่มเชื่อมั่นว่าหลานสาวของเขาอาจยังปลอดภัยอยู่และรอคอยให้เขาพบคุณตาตัดสินใจที่จะเข้ามาใกล้เด็กหญิงอีกครั้งและยื่นมือให้เธอลึกเกิดเขารู้ว่าการช่วยเหลือเธออาจเป็นกุญแจสำคัญในการค้นพบความจริงเกี่ยวกับหลานสาวของเขา และในขณะเดียวกันเขาก็เรียนรู้ว่าความใจดีของผู้คนรอบตัวสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริง ต่อคุณตาและเด็กหญิงเดินทางไปตามตรอกซอกซอยของเมืองสังเกตทุกมุมทุกบ้าน และถามผู้คนที่พบเจอ หลายคนเพียงยิ้มแล้วส่ายหน้าแต่บางคนก็ชี้ทางไปยังบ้านเก่าๆหรือสวนสาธารณะที่เงียบสงัด คุณตาเริ่มสังเกตสัญญาณเล็กๆที่หลานสาวเคยทิ้งไว้เช่นของเล่นชิ้นเล็กๆรอยเท้าเล็กๆและเสื้อผ้าที่ลืมทิ้งไว้วันหนึ่งในตอนเย็นเขาเดินเข้าไปในตลาดเก่าที่เขาไม่ค่อยได้มา สายตาของเขาสะดุดกับเด็กหญิงตัวเล็กคนหนึ่งที่นั่งวาดรูปบนพื้นคุณตารู้ทันทีว่านั่นอาจเป็นหลานสาวของเขา เธอยังคงจำรายละเอียดเล็กๆของเขาไม่ได้เพราะเวลาผ่านไปหลายปีแต่ดวงตาและรอยยิ้มที่แสดงถึงความใจดีไม่เคยเปลี่ยนคุณตาเข้าไปใกล้และเรียกชื่อของเธอด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นและมองเขาด้วยความสงสัยคุณตาเล่าเรื่องราวของตัวเองและเหตุผลที่ปลอมตัวเป็นคนจน เธอเริ่มเข้าใจและน้ำตาไหลด้วยความยินดีที่ได้พบลุงที่แท้จริงของเธอผู้คนรอบตัวสังเกตและประทับใจกับน้ำใจของคุณตา พนักงานที่เคยดูถูกเขาก็เริ่มเข้าใจและขอโทษสำหรับความประมาทที่ผ่านมาเด็กหญิงกอดเขาแน่นและพูดขอบคุณสำหรับความพยายามและความรักที่เขามีให้คุณตารู้สึกว่าเรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่การค้นหาหลานสาวแต่เป็นบทเรียนใหญ่เกี่ยวกับความใจดีการให้อภัยและความสำคัญของการมองคนด้วยหัวใจไม่ใช่รูปลักษณ์เรื่องราวของเขาแพร่หลายไปทั่วเมืองและทำให้ผู้คนหลายคนเริ่มช่วยเหลือและสนใจคนรอบตัวมากขึ้นเขาและหลานสาวกลับบ้านพร้อมพรอยยิ้มและหัวใจที่อบอุ่นเด็กหญิงได้เรียนรู้ว่าความรักและความเอาใจใส่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้เหมือนกับที่คุณตาได้แสดงให้เห็นคุณต้องการให้ฉันต่อเติมเรื่องราวให้ยาวขึ้นและลึกถึงเหตุการณ์และบทสนทนาเพิ่มเติมหรือให้เรื่องจบตรงนี้กลับถึงบ้านหลังใหญ่ที่เคยเต็มไปด้วยความเงียบเหงาบ้านที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุขกลับรู้สึกว่างเปล่าเพราะการหายไปของหลานสาวเป็นเวลาหลายปีคุณตานั่งลงบนเก้าอี้ตัวโปรดพลางมองไปรอบๆบ้านที่เต็มไปด้วยของเก่าและภาพถ่ายของครอบครัวเขารู้สึกถึงความสูญเสียที่ผ่านมาทุกครั้งที่มองภาพเหล่านั้นหลานสาวนั่งลงข้างๆลุงของเธอมองไปรอบๆบ้านด้วยความสงสัยแต่ก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นเธอถามเกี่ยวกับชีวิตที่ผ่านมาและสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงหลายปีที่เธอหายไปคุณตาเริ่มเล่าเรื่องราวตั้งแต่วันแรกที่เธอหายไปการเดินทางค้นหาที่ผ่านมาการพบเจอผู้คนหลากหลายและบทเรียนที่เขาได้เรียนรู้จากความใจดีของทุกคนขณะที่พวกเขาคุยกันเสียงหัวเราะและรอยยิ้มเริ่มกลับคืนมาในบ้านคุณตาและหลานสาวเริ่มจัดบ้านใหม่ทำความสะอาดและจัดมุมเล่นของเด็กหญิงเธอได้เห็นของเล่นเก่าของตัวเองและภาพวาดที่เคยวาดทิ้งไว้เขายิ้มและบอกว่าของทุกชิ้นมีความทรงจำและเรื่องราวของเราวันต่อมาคุณตาตัดสินใจพาหลานสาวออกไปเดินเล่นในสวนสาธารณะที่เขาเคยใช้ทดสอบความใจดีของผู้คนเด็กหญิงตื่นเต้นกับการเห็นผู้คนหลากหลายทำกิจกรรมต่างต่อทั้งเด็กผู้ใหญ่และคนชราหลานสาวเริ่มเข้าใจว่าความใจดีและความเมตตาของผู้คนรอบตัวเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าความร่ำรวยหรือรูปลักษณ์ในขณะที่พวกเขาเดินเล่นคุณตาเริ่มสอนหลานสาวถึงความสำคัญของการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนการช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือและการเคารพทุกชีวิตไม่ว่าจะมีฐานะอย่างไร เด็กหญิงฟังอย่างตั้งใจน้ำตาแห่งความอบอุ่นค่อยๆไหลออกมาในบางครั้งเธอเข้าใจว่าการเรียนรู้จากการกระทำและน้ำใจของคนรอบตัวคือบทเรียนชีวิตที่แท้จริงหลายวันต่อมา คุณตาจัดงานเล็กๆในบ้านเชิญเพื่อนบ้านพนักงานร้านค้าและคนที่เคยพบเจอในระหว่างการเดินทางค้นหา หลานสาวได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้คนเหล่านั้น และเห็นความใจดีของพวกเขาอีกครั้งทุกคนประทับใจในเรื่องราวของคุณตาและน้ำใจของเขาการรวมตัวกันครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการเฉลิมฉลองการพบกันใหม่ แต่เป็นการสอนให้ทุกคนเห็นค่าของความรัก ความเมตตาและความจริงใจคืนหนึ่ง หลังจากที่ทุกคนกลับบ้านหลานสาวนั่งลงกับคุณตาและถามว่า เหตุใดลุงถึงปลอมตัวเป็นคนจนคุณตายิ้มและตอบว่าการเป็นคนจนในเวลาสั้นทำให้เขาเห็นโลกในมุมที่แตกต่าง การทดสอบนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อตนเอง แต่เพื่อให้เขาเห็นว่าใจดี และความกรุณาสามารถปรับเปลี่ยนชีวิตผู้คนได้หลานสาวพยักหน้าเข้าใจ และสัญญาว่าเธอจะรักษาบทเรียนนี้ไว้ในหัวใจ และเมื่อเธอโตขึ้นจะสอนต่อให้คนรอบตัวได้เห็นค่าของความเมตตาเช่นเดียวกัน คุณตารู้สึกอิ่มใจ และภูมิใจในหลานสาวอย่างที่สุดวันเวลาผ่านไป บ้านกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเสียงหัวเราะของเด็กหญิงดังก้องไปทั่วทุกมุมบ้านคุณตายิ้ม และมองดูหลานสาวเล่นอย่างมีความสุข เขารู้ว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การค้นหาหลานสาว แต่เป็นการเดินทางที่สอนเขาและทุกคนรอบตัวเรื่องความใจดี ความรักและความสำคัญของครอบครัววันรุ่งขึ้นหลังจากที่บ้านเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ คุณตาตัดสินใจพาหลานสาวไปเยี่ยมผู้คนที่เขาเคยพบเจอระหว่างการเดินทางค้นหาเด็กหญิงตื่นเต้นกับการได้เห็นผู้คนที่ช่วยเหลือพวกเขาและได้เรียนรู้เรื่องราวชีวิตของแต่ละคน พวกเขาเริ่มจากร้านอาหารเล็กต่อที่คุณตาเคยถูกพนักงานปฏิบัติไม่ดี แต่หญิงสาวที่ใจดีคอยบริการเขาอย่างสุภาพเด็กหญิงสังเกตเห็นน้ำใจของหญิงสาวและถามคุณตาว่าทำไมคนถึงใจดีคุณตายิ้มและตอบว่าเพราะความใจดีเป็นสิ่งที่เกิดจากหัวใจไม่ใช่จากสิ่งที่คนมีจากนั้นพวกเขาเดินไปที่ตลาดเก่า ซึ่งเต็มไปด้วยพ่อค้าแม่ขาที่เคยช่วยเหลือคุณตาในช่วงเวลาที่เขาปลอมตัวเด็กหญิงได้เห็นรอยยิ้มของผู้คนที่จำเธอไม่ได้แต่ยังจำความใจดีของลุงได้เธอเริ่มเข้าใจว่าความเมตตาเล็กๆสามารถสร้างความแตกต่างในชีวิตของคนอื่นได้ขณะที่พวกเขาเดินผ่านสวนสาธารณะ เด็กหญิงเห็นเด็กตัวเล็กๆที่กำลังร้องไห้เธอวิ่งเข้าไปและยื่นมือช่วยเหมือนที่คุณตาเคยทำ เด็กคนนั้นหยุดร้องไห้และยิ้มออกมาเด็กหญิงหันไปมองลุงด้วยตาเป็นประกายคุณตายิ้มอย่างอบอุ่นและพูดว่า นี่คือสิ่งที่ลุงอยากให้เธอเรียนรู้ในช่วงเย็นพวกเขานั่งอยู่บนระเบียงบ้านมองพระอาทิตย์ตกดินหลานสาวถามคำถามมากมายเกี่ยวกับชีวิตที่ผ่านมาและสิ่งที่คุณตาเรียนรู้คุณตาเล่าเรื่องราวตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบัน ทุกบทเรียนทุกน้ำใจที่พบเจอทุกความผิดพลาดและการให้อภัยทุกเรื่องราวถูกถักทอจนกลายเป็นความทรงจำที่อบอุ่นวันต่อมา คุณตาตัดสินใจจัดกิจกรรมเล็กๆสำหรับเด็กๆในชุมชนให้ทุกคนได้เรียนรู้เกี่ยวกับความใจดีและการช่วยเหลือผู้อื่นเด็กหญิงได้เข้าร่วมและแบ่งปันประสบการณ์ของเธอทำให้เด็กคนอื่นเริ่มเข้าใจว่าการช่วยเหลือผู้อื่นไม่จำเป็นต้องมีเงินทองหรือสถานะ แต่ต้องมีหัวใจที่บริสุทธิ์เวลาผ่านไปหลานสาวโตขึ้น และเริ่มเข้าโรงเรียนเธอยังคงจดจำบทเรียนของลุงอยู่เสมอ ทุกครั้งที่เธอเห็นใครลำบาก เธอจะยื่นมือช่วยเหมือนที่ลุงทำให้เธอคุณตาเฝ้ามองและภูมิใจในตัวหลานสาว เพราะเธอไม่เพียงพบความรักและความอบอุ่น แต่ยังพร้อมพร้อมที่จะสืบสานบทเรียนชีวิตที่ลุงมอบให้คืนหนึ่ง ขณะที่ทั้งคู่กำลังนั่งอ่านหนังสือในห้องนั่งเล่นเด็กหญิงถามว่าลุงทำไมต้องปลอมตัวเป็นคนจน คุณตายิ้มและตอบว่าเพราะลุงอยากเห็นหัวใจจริงของคนอยากให้เธอเรียนรู้ว่าความใจดี และความเมตตานั้นสำคัญกว่าทรัพย์สินและชื่อเสียงหลานสาวพยักหน้าเข้าใจและกอดลุงแน่น ต่อเธอสัญญาว่าจะรักษาบทเรียนนี้ไว้ในหัวใจ และใช้ชีวิตอย่างมีน้ำใจเหมือนลุงเรื่องราวของพวกเขาเริ่มแพร่กระจายไปในชุมชน ผู้คนเริ่มช่วยเหลือกันมากขึ้น และใส่ใจต่อเพื่อนบ้านมากขึ้นบ้านหลังใหญ่ไม่เพียงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุข แต่ยังเต็มไปด้วยความรักความเมตตาและบทเรียนชีวิตที่สำคัญทุกวันผ่านไปด้วยรอยยิ้มและหัวใจที่อบอุ่น คุณตารู้สึกว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ได้จบเพียงแค่พบหลานสาว แต่เป็นการสร้างความเข้าใจและความรักที่แท้จริงให้กับทุกคนรอบตัววันรุ่งขึ้น คุณตาตัดสินใจพาหลานสาวออกไปเดินชมเมืองด้วยกันเด็กหญิงตื่นเต้นกับทุกสิ่งรอบตัวตั้งแต่ร้านค้าเล็ก ต่อที่วางสินค้าสดใหม่จนถึงผู้คนที่เดินสวนกันไปมาเธอสังเกตเห็นรอยยิ้มและความช่วยเหลือของคนที่เธอไม่รู้จัก และถามลุงว่าทำไมคนบางคนถึงใจดีมากลุงยิ้มและตอบว่าเพราะหัวใจของคนเราเต็มไปด้วยความปรารถนาดี บางครั้งแค่รอยยิ้มหรือคำพูดเล็กๆก็สามารถเปลี่ยนวันของใครบางคนได้พวกเขาเดินไปถึงตลาดกลางเมือง ที่นี่เด็กหญิงเห็นหญิงชราคนหนึ่งกำลังพยายามยกตะกร้าผักหนัดกอกเด็กหญิงรีบวิ่งไปช่วย และยื่นมือยกตะกร้าให้หญิงชราด้วยความตั้งใจจริง หญิงชรามองเธอด้วยสายตาประทับใจและกล่าวคำขอบคุณเด็กหญิงมองลุงด้วยความภาคภูมิใจลุงพยักหน้าและพูดว่า นี่แหละคือสิ่งที่ลุงอยากให้เธอเรียนรู้ต่อมาพวกเขาแวะไปที่บ้านของพ่อค้าแม่ค้าหลายคนที่เคยช่วยเหลือคุณตาในตอนเขาปลอมตัว เด็กหญิงได้ฟังเรื่องราวของพวกเขาบางคนเล่าว่าความช่วยเหลือเล็กๆที่พวกเขาเคยทำต่อคุณตาเมื่อหลายปีก่อนกลับกลายเป็นบทเรียนชีวิตสำคัญเมื่อเวลาผ่านไปหลานสาวเริ่มเข้าใจว่าการช่วยเหลือผู้อื่นไม่จำเป็นต้องรอให้มีฐานะหรือทรัพย์สิน เธอเริ่มมองหาโอกาสเล็กๆในชีวิตประจำวันที่จะช่วยเหลือเพื่อนบ้าน หรือคนรอบตัวเธอเริ่มแจกอาหารให้เด็กข้างบ้านช่วยยายข้ามถนน หรือแม้แต่รอยยิ้มเล็กๆที่มอบให้คนแปลกหน้าในค่ำคืนหนึ่งคุณตานั่งกับหลานสาวบนระเบียง มองดวงดาวและบอกเล่าเรื่องราวในอดีตของครอบครัวเธอฟังด้วยความสนใจทุกคำพูดคุณตาเล่าว่า การปลอมตัวเป็นคนจนไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แต่เพื่อให้เข้าใจโลกและเห็นคุณค่าของความใจดีของผู้คนทุกคน แม้แต่รอยยิ้มเล็กๆก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้หลานสาวค่อยๆเริ่มจดจำบทเรียนทั้งหมดนี้ไว้ในหัวใจ เธอสัญญากับตัวเองว่าเมื่อโตขึ้นจะสอนผู้อื่นให้เห็นความสำคัญของความเมตตาและความใจดีเช่นเดียวกับที่ลุงสอนให้เธอหลายวันต่อมา คุณตาและหลานสาวเริ่มจัดกิจกรรมเล็กๆในชุมชนชวนเด็กๆและผู้ใหญ่เข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับความเมตตาและการช่วยเหลือผู้อื่น เด็กหญิงได้มีโอกาสแบ่งปันเรื่องราวของตัวเอง และได้เห็นรอยยิ้มของผู้คนที่เข้าใจว่าการช่วยเหลือผู้อื่นไม่ใช่เรื่องยากเพียงแต่ต้องมีหัวใจบ้านหลังใหญ่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เด็กหญิงเล่นกับเพื่อนนนผู้คนในชุมชนเริ่มสนิทสนมและใส่ใจซึ่งกันและกันมากขึ้นคุณตานั่งมองหลานสาวอย่างอบอุ่นในใจ รู้สึกภูมิใจและอิ่มเอมที่บทเรียนความใจดีที่เขาสอนหลานสาวกำลังสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นหากคุณต้องการ ฉันสามารถต่อเติมเรื่องราวยาวขึ้นอีกหลายตอนรวมทั้งเหตุการณ์ท้าทายการผจญภัยเล็กๆและบทสนทนาที่ลึกซึ้งเพื่อให้กลายเป็นเรื่องราวยาวแบบนิทานมหากาพย์เต็มรูปแบบเวลาผ่านไปหลานสาวเริ่มโตขึ้นและเริ่มเข้าโรงเรียนเธอยังคงจดจำบทเรียนจากลุงอยู่เสมอทุกเช้าที่เธอไปโรงเรียนเธอจะสังเกตผู้คนรอบตัวทั้งเพื่อนนักเรียนครูและคนเดินผ่านเธอเริ่มช่วยเหลือเพื่อนที่ลำบากแบ่งอาหารให้เพื่อนที่หิวหรือแม้แต่ปลอบใจเด็กที่กลัวการสอบวันหนึ่งขณะที่หลานสาวกำลังกลับบ้านเธอพบเด็กชายคนหนึ่งกำลังร้องไห้อยู่บนม้านั่งลุงสอนให้เธอเข้าไปถามและรับฟังเด็กชายเล่าว่าพ่อแม่ทะเลาะกันและเขารู้สึกเศร้าหลานสาวยื่นมือไปจับมือเด็กชายพูดให้กำลังใจและพาเขากลับบ้านพร้อมพร้อมรอยยิ้มของลุงที่มองอยู่ห่างต่อคุณตาเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวหลานสาวเธอไม่เพียงใจดีแต่เริ่มคิดสร้างสรรค์วิธีช่วยเหลือผู้อื่นเธอเริ่มจัดกิจกรรมเล็กๆให้เพื่อนนักเรียนเช่นการเก็บขยะในโรงเรียนการปลูกต้นไม้และการแบ่งปันอาหารให้เด็กที่ยากจนสิ่งเหล่านี้ทำให้เธอเป็นที่รักของเพื่อนนนและครูทุกคนในค่ำคืนหนึ่งคุณตาพาหลานสาวไปเดินเล่นในสวนสาธารณะอีกครั้งเด็กหญิงสังเกตผู้คนที่มานั่งเล่นเด็กเล็กเล่นกันอย่างสนุกสนานผู้ใหญ่พูดคุยกันด้วยรอยยิ้มเธอเริ่มเข้าใจว่าทุกการกระทำเล็กๆของเธอสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคมได้วันหนึ่งมีข่าวว่าหญิงชราคนหนึ่งในตลาดเก่าป่วยหลานสาวรีบไปเยี่ยมและช่วยจัดหาอาหารและยาให้เธอผู้คนรอบข้างสังเกตเห็นน้ำใจของเธอและเริ่มทำตามทำให้ชุมชนเต็มไปด้วยความอบอุ่นและรอยยิ้มเรื่องราวของเด็กหญิงและคุณตาเริ่มแพร่หลายไปในเมืองทุกคนเริ่มให้ความสำคัญกับความเมตตาและช่วยเหลือกันมากขึ้นบ้านหลังใหญ่ของคุณตาเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและกิจกรรมของเด็กต่อผู้คนในชุมชนเริ่มมารวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมร่วมกันหลานสาวได้สอนเด็กๆเรื่องความใจดีและความเมตตาเหมือนที่ลุงสอนเธอผู้คนหลายคนได้รับแรงบันดาลใจและเริ่มกระทำสิ่งดีๆต่อผู้อื่นคืนหนึ่งหลานสาวถามลุงอีกครั้งว่าลุงเคยรู้สึกเหงาไหมเวลาปลอมตัวเป็นคนจนคุณตายิ้มและตอบว่าใช่แต่ลุงเรียนรู้ว่าการเข้าใจคนอื่นและเห็นคุณค่าของความใจดีสำคัญกว่าทุกสิ่งและวันนี้ลุงภูมิใจที่เธอเรียนรู้บทเรียนนั้นแล้ววันเวลาผ่านไปหลานสาวเติบโตเป็นหญิงสาวที่มีน้ำใจใจดีและเข้มแข็งเธอสานต่อบทเรียนของลุงและทำให้ชุมชนของพวกเขาเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นเรื่องราวของคุณตาและหลานสาวไม่เพียงจบลงที่การพบกันอีกครั้งแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้คนรอบตัวเรียนรู้คุณค่าของความเมตตา ความใจดีและการช่วยเหลือผู้อื่น เวลาผ่านไปหลานสาวเริ่มโตเป็นวัยรุ่นเธอเริ่มเข้าใจความหมายของบทเรียนที่ลุงสอนอย่างลึกซึ้ง ทุกเช้าเธอตื่นขึ้นมาแล้วสังเกตสิ่งรอบตัวทั้งเพื่อนบ้านครู และเด็กๆในชุมชนเธอเริ่มช่วยเหลือเพื่อนนักเรียนที่ลำบาก แบ่งอาหารให้เด็กที่หิวหรือปลอบใจเด็กที่รู้สึกเศร้าความอบอุ่นใจเล็กๆเหล่านี้เริ่มส่งผลต่อผู้คนรอบตัววันหนึ่ง ขณะที่หลานสาวเดินทางไปโรงเรียนเธอสังเกตเด็กชายตัวเล็กคนหนึ่งนั่งร้องไห้บนม้านั่ง เธอเข้าไปถามและรับฟังเรื่องราวของเขาเด็กชายเล่าว่าพ่อแม่ทะเลาะกันทำให้เขารู้สึกเหงาและกลัว หลานสาวยื่นมือไปจับมือเขาพูดให้กำลังใจและพาเขากลับบ้านด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนของเธอเหตุการณ์เล็ก ตอนนี้ทำให้เธอเข้าใจว่าความเมตตาไม่จำเป็นต้องใหญ่โตแต่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงช่วงสุดสัปดาห์ คุณตาและหลานสาวจัดกิจกรรมเล็กๆในชุมชนชวนเด็กๆมาช่วยกันทำความสะอาดโรงเรียนปลูกต้นไม้ และแบ่งปันอาหารให้เพื่อนบ้านเด็กหญิงได้มีโอกาสแบ่งปันประสบการณ์ของตัวเอง และได้เห็นรอยยิ้มและความสุขของผู้คนที่ได้รับความช่วยเหลือวันหนึ่งมีข่าวว่าหญิงชราคนหนึ่งในตลาดเก่าป่วย หลานสาวรีบไปเยี่ยมและจัดหาอาหารและยาให้เธอการกระทำเล็กๆนี้สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนรอบตัว พ่อค้าแม่ค้าเพื่อนบ้าน และเด็กๆเริ่มช่วยเหลือกันมากขึ้นทำให้ชุมชนเต็มไปด้วยความอบอุ่นและรอยยิ้มค่ำคืนหนึ่ง คุณตานั่งกับหลานสาวบนระเบียงมองพระจันทร์และดวงดาวหลานสาวถามว่าลุงเคยกลัวไหมเวลาปลอมตัวเป็นคนจน คุณตายิ้มและตอบว่าใช่แต่ลุงเรียนรู้ว่าการเข้าใจคนอื่น และเห็นคุณค่าของความใจดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง ตอนนั้นลุงอยากเห็นหัวใจของคนและวันนี้ลุงภูมิใจที่เธอเข้าใจบทเรียนนี้แล้วเวลาผ่านไป หลานสาวเติบโตเป็นหญิงสาวที่ใจดี มีความเข้มแข็งและเต็มไปด้วยความเมตตาเธอสานต่อบทเรียนของลุงทำให้ชุมชนเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นเรื่องราวของคุณตาและหลานสาวไม่ได้จบเพียงการพบกันอีกครั้ง แต่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนเห็นคุณค่าของความเมตตา ความใจดีและการช่วยเหลือผู้อื่นอย่างแท้จริงวันหนึ่ง หลานสาวตัดสินใจเปิดบ้านให้เด็กๆในชุมชนมาเรียนรู้และทำกิจกรรมด้วยกันเธอสอนเรื่องความเมตตา การแบ่งปันและการช่วยเหลือผู้คนโดยใช้ประสบการณ์ชีวิตของเธอ และเรื่องราวที่ลุงเล่าเป็นบทเรียน ทุกคนที่เข้ามาเรียนรู้รู้สึกอบอุ่นและประทับใจคุณตานั่งมองหลานสาวด้วยรอยยิ้มเขาเห็นว่าบทเรียนของเขาไม่ได้สูญเปล่า ทุกสิ่งที่เขาทำการปลอมตัวเป็นคนจนการทดสอบความใจดีของผู้คนและการค้นหาหลานสาวกลายเป็นเรื่องราวชีวิตที่มีความหมายและสร้างแรงบันดาลใจให้คนรอบตัวบ้านหลังใหญ่ไม่เพียงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ แต่เต็มไปด้วยความรักการแบ่งปันและรอยยิ้มที่แท้จริงทุกวันผ่านไปด้วยกิจกรรมความอบอุ่น และบทเรียนชีวิตที่สำคัญคุณตารู้สึกอิ่มใจและภาคภูมิใจที่หลานสาวสืบสานคุณค่าที่เขาสอน และเรื่องราวของพวกเขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนในชุมชนและผู้คนรอบข้างเรียนรู้คุณค่าของความใจดีเวลาผ่านไป หลานสาวเติบโตขึ้นอย่างมั่นคงและมีน้ำใจ เธอเริ่มเข้าร่วมกิจกรรมชุมชนอย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเด็กกำพร้า การแบ่งปันอาหารแก่ผู้ยากจน หรือการช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ลำบาก เธอเริ่มเรียนรู้ว่าการทำดีไม่จำเป็นต้องหวังผลตอบแทน แต่ผลลัพธ์ที่แท้จริงคือความสุขของผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือวันหนึ่ง ขณะที่หลานสาวเดินทางไปโรงเรียน เธอสังเกตเห็นเด็กชายตัวเล็กกำลังนั่งร้องไห้อยู่ข้างถนน เธอเข้าไปถามและรับฟังเรื่องราวของเขา เด็กชายเล่าว่าครอบครัวทะเลาะกันทำให้เขารู้สึกเศร้า และกลัวหลานสาวจับมือเขาและพูดให้กำลังใจ พร้อมพร้อมพาเขากลับบ้านด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนเรื่องราวเล็กๆนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนรอบข้างเริ่มใส่ใจและช่วยเหลือเด็กคนอื่นต่อในชุมชนด้วยคุณตาเห็นหลานสาวเติบโตอย่างเข้มแข็งและใจดีเขารู้สึกภูมิใจ และมั่นใจว่าบทเรียนชีวิตที่เขามอบให้กำลังสร้างผลดีต่อชุมชน วันหนึ่งเขาพาหลานสาวไปเยี่ยมผู้คนที่เคยช่วยเหลือเขาในอดีตเด็กหญิงสังเกตเห็นน้ำใจและรอยยิ้มของทุกคน และเข้าใจว่าความเมตตาและความใจดีสามารถสร้างความผูกพันและความสุขให้กับทุกคนหลานสาวเริ่มจัดกิจกรรมเล็กต่อให้เพื่อนนักเรียนและเด็กๆในชุมชนเข้าร่วมทั้งการปลูกต้นไม้การทำความสะอาดโรงเรียนและการแบ่งปันอาหารกับเพื่อนที่ขาดแคลนสิ่งเหล่านี้ทำให้เด็กๆเริ่มเรียนรู้คุณค่าของการช่วยเหลือผู้อื่นและเกิดแรงบันดาลใจในการทำดีต่อไปค่ำคืนหนึ่งคุณตานั่งอยู่บนระเบียงกับหลานสาวมองดวงดาวและบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเขาหลานสาวถามว่าลุงเคยกลัวไหมตอนปลอมตัวเป็นคนจนคุณตายิ้มและตอบว่าใช่แต่ลุงเรียนรู้ว่าการเข้าใจหัวใจของคนอื่นสำคัญกว่าทุกสิ่งการเห็นความใจดีเล็กๆของผู้คนทำให้ลุงเข้าใจว่าความรักและความเมตตาสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้เวลาผ่านไปหลานสาวเติบโตเป็นหญิงสาวที่มีน้ำใจมีความเข้มแข็งและพร้อมพร้อมที่จะสืบสานบทเรียนของลุงต่อไปบ้านหลังใหญ่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและกิจกรรมของเด็กๆในชุมชนผู้คนเริ่มช่วยเหลือกันมากขึ้นและใส่ใจซึ่งกันและกันมากขึ้นเรื่องราวของคุณตาและหลานสาวกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนเห็นคุณค่าของความใจดีและความเมตตาอย่างแท้จริงวันหนึ่งหลานสาวตัดสินใจเปิดบ้านให้เด็กๆในชุมชนมาร่วมกิจกรรมเรียนรู้เรื่องความเมตตาการแบ่งปันและการช่วยเหลือผู้คนเธอเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเองและลุงเป็นบทเรียนทุกคนที่เข้ามาร่วมรู้สึกอบอุ่นและประทับใจคุณตานั่งมองหลานสาวด้วยรอยยิ้มในใจเห็นว่าบทเรียนชีวิตที่เขามอบให้ไม่ได้สูญเปล่าทุกสิ่งที่เขาทำการปลอมตัวเป็นคนจนการทดสอบความใจดีของผู้คนและการค้นหาหลานสาวกลายเป็นเรื่องราวชีวิตที่มีความหมายและสร้างแรงบันดาลใจให้กับชุมชนถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อเติมให้เรื่องราวยาวขึ้นอีกหลายตอนรวมทั้งเหตุการณ์ท้าทายการผจญภัยเล็กต่อของหลานสาวและบทสนทนาเชิงลึกในชีวิตประจำวันเพื่อให้กลายเป็นนิทานมหากาพย์เต็มรูปแบบได้เลยเวลาผ่านไป หลานสาวเริ่มโตขึ้นจนเป็นวัยรุ่น เธอเริ่มเข้าใจความหมายของบทเรียนที่ลุงสอนอย่างลึกซึ้ง ทุกเช้าเธอตื่นขึ้นมาแล้วสังเกตสิ่งรอบตัวทั้งเพื่อนนักเรียนครูและผู้คนรอบชุมชน เธอเริ่มช่วยเหลือเพื่อนที่ลำบาก แบ่งอาหารให้เด็กที่หิวหรือปลอบใจเด็กที่กลัว และเศร้าความอบอุ่นเล็กๆเหล่านี้เริ่มส่งผลต่อผู้คนรอบตัววันหนึ่ง ขณะที่หลานสาวเดินทางไปโรงเรียน เธอสังเกตเด็กชายตัวเล็กนั่งร้องไห้อยู่บนม้านั่งเธอเข้าไปถามและรับฟังเรื่องราวของเขา เด็กชายเล่าว่าครอบครัวทะเลาะกันทำให้เขารู้สึกเหงาและกลัวหลานสาวจับมือเขาพูดให้กำลังใจ และพาเขากลับบ้านด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน เหตุการณ์เล็กๆนี้ทำให้เธอเข้าใจว่าความเมตตาไม่จำเป็นต้องใหญ่โต แต่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงคุณตาเห็นหลานสาวเติบโตอย่างเข้มแข็งและใจดี เขารู้สึกภูมิใจ และมั่นใจว่าบทเรียนชีวิตที่เขามอบให้กำลังสร้างผลดีต่อชุมชนวันหนึ่งเขาพาหลานสาวไปเยี่ยมผู้คนที่เคยช่วยเหลือเขาในอดีต เด็กหญิงสังเกตน้ำใจและรอยยิ้มของทุกคนและเข้าใจว่าความเมตตาและความใจดีสามารถสร้างความผูกพันและความสุขให้กับทุกคนหลานสาวเริ่มจัดกิจกรรมเล็ก ต่อให้เพื่อนนักเรียนและเด็กๆในชุมชนเข้าร่วมทั้งการปลูกต้นไม้การทำความสะอาดโรงเรียน และการแบ่งปันอาหารให้เพื่อนที่ขาดแคลนสิ่งเหล่านี้ทำให้เด็กๆเริ่มเรียนรู้คุณค่าของการช่วยเหลือผู้อื่น และเกิดแรงบันดาลใจในการทำดีต่อไปค่ำคืนหนึ่งคุณตานั่งอยู่บนระเบียงกับหลานสาวมองดวงดาว และบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเขา หลานสาวถามว่าลุงเคยกลัวไหมตอนปลอมตัวเป็นคนจนคุณตายิ้ม และตอบว่าใช่แต่ลุงเรียนรู้ว่าการเข้าใจหัวใจของคนอื่นสำคัญกว่าทุกสิ่ง การเห็นความใจดีเล็กๆของผู้คนทำให้ลุงเข้าใจว่าความรักและความเมตตาสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้เวลาผ่านไป หลานสาวเติบโตเป็นหญิงสาวที่มีน้ำใจมีความเข้มแข็งและพร้อมพร้อมที่จะสืบสานบทเรียนของลุงต่อไป บ้านหลังใหญ่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและกิจกรรมของเด็กๆวัยนาง